เกาเหลามาจากคำที่คนไทยเรียกเพี้ยน หากพูดถึงเกาเหลาก็ต้องมาคู่กับก๋วยเตี๋ยว อาหารที่ไม่มีเส้นจะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือทานเปล่าๆ ก็อร่อยไม่แพ้กัน เกาเหลาเป็นคำภาษาจีน โดยคำว่าเหลา หมายถึงหอตึกสูง ซึ่งในบริบททั่วไปจะใช้เรียกร้านอาหาร หรือภัตตาคารจีนในสมัยก่อน และที่ภัตตาคารจีนจะมีเมนูแกงจืดชนิดหนึ่งที่ใส่เครื่องใน สัตว์ ผัก ทำให้เวลาจะไปทานอาหารที่ร้านอาหารจีน ก็จะพูดว่าไปกินเหลา ทำให้เรียกแกงจืดที่ขายบนเหลานี้ว่ากินเหลาไปด้วย และเพี้ยนมาจนกลายเป็นเกาเหลานั่นเอง ดังนั้นหากไปทานเมนูเกาเหลาที่จีนก็คงไม่มีชื่อเมนูนี้อย่างแน่นอน แล้วคนไทยเริ่มรู้จักเกาเหลากันตั้งแต่ตอนไหน บทบาทสำคัญของเกาเหลาเริ่มมีให้เห็นจากภายในราชสำนักสมัยรัชกาลที่ 4 โดยมีการจัดตั้งเจ้ากรมเกาเหลาจีนขึ้น เพื่อให้ดูแลวิธีการทำเครื่องในสัตว์ให้สุกและสะอาดไม่มีกลิ่นคาว เพราะคนไทยยังไม่ชำนาญการทำอาหารชนิดดีพอนัก โดยเหตุผลที่ให้ความสำคัญกับเกาเหลาเป็นพิเศษ เพราะทรงมีรับสั่งให้การทำบุญถวายพระสงฆ์ในวันตรุษจีนเปลี่ยนเมนูจากขนมจีนเป็นเกาเหลา เพราะมองว่าขนมจีนไม่ใช่อาหารจีนจริงๆ นั่นเอง คนไทยชาวบ้านในสมัยก่อนไม่ค่อยกล้าทานเกาเหลานัก เพราะเป็นอาหารราคาแพงเลยทำให้มีแต่คนจีนที่ทาน แต่ภายหลังคนไทยนิยมทานข้าวนอกบ้านจึงหันมาทานเหลา คือเหลาก็คือร้านอาหารกันมากขึ้น โดยสมัยก่อนยังไม่มีคำว่าภัตตาคารเลย จะเรียกร้านอาหารว่าห้อยเทียนเหลา มาตามนัดเรื่องดีๆ แบบณัฐนัด ต้องขอบคุณจานโปรด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ